สวัสดีครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้ เรามาดูว่าดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ไพ่ใบที่1ครับได้ไพ่ เปิดมา3ดาบเลยนะครับ ใบที่2ครับได้ไพ่เด็กถือถ้วย ใบที่3ครับ7ดาบ ใบที่4ครับได้ไพ่3เหรียญ นะฮะแนวโน้มสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเดือน มกราคมนี้เนี่ยไพ่ใบแรกนะครับได้ไพ่3ดาบนะครับไพ่3ดาบเนี่ยสังเกตดูนะครับว่าลักษณะของไพ่3ดาบเนี่ยมันเป็นลักษณะดาบที่ทิ่มแทงเข้ามาที่ตัวเรานะครับแล้วตัวเราเนี่ยก็ถือ ดาบด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ย ให้พิจารณาว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเรื่องบางเรื่องนะครับที่มันเกิดจาก อะไรบางอย่างทำให้เราเกิดความรู้สึก เสียใจ นะฮะเสียใจผิดหวังนะครับ มันขึ้นมาเป็นใบแรกเดือนนี้เนี่ย บางทีแล้วคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณให้ความรู้สึกกับ ความสัมพันธ์หรือความคาดหวังบางสิ่งบางอย่างนะครับเนื่องจากมีไพ่ขึ้นใบที่2เนี่ยเป็นไพ่เด็กถือถ้วยเนี่ยมีแนวโน้มว่า มันมีแนวโน้มจะเป็นเรื่องของการคาดหวังในความสัมพันธ์นะฮะการคาดหวังในความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคมนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ว่า 1. คุณอาจจะคาดหวังในเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะฮะโดยเฉพาะเรื่องความรักนะครับ แต่ไม่เป็นดังที่ใจหวังนะฮะแต่ มีดที่เกิดขึ้นดาบที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกลับมาทิ่มแทงเราและเราก็ถือดาบอันนี้เองส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะต้องเริ่ม แก้ปัญหาจากการที่คุณต้องปล่อยวางครับต้องปล่อยวางนะฮะคุณถึงจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับกรณีที่2ครับ เรื่องของความสัมพันธ์ในที่นี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของเชิงชู้สาวก็ได้ เป็นเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของ การทำงานหรือการคาดหวังความสำเร็จจากการทำงานโดย อาศัยหรือคาดหวังจากการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวครับ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าสมมุติว่าคุณมีความคาดหวังในเรื่องของการ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานโดยใช้เครือข่ายใช้ คนเข้ามาเป็นตัวแปรนะฮะคำว่าใช้คนเข้ามาเป็นตัวแปรก็คือคุณอาจจะมีการติดต่ออะไรบางอย่างเพื่อที่จะพูดคุยกันว่าอ้าว เนี่ยเดี๋ยวต้นปีใหม่นะจะให้เลื่อนตำแหน่งนะครับปรากฏว่าคนที่สัญญากับคุณน่ะตอนนี้อาจจะไม่อยู่แล้วนะครับไม่อยู่แล้วก็อาจจะไปทำงานที่อื่นหรือมีเหตุอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปคนเดิมพูดเป็นหัวหน้าเผอิญต้นปีมาหัวหน้าเปลี่ยนคนนะครับคนนี้ถูกย้ายก็กลายเป็น อะไรครับเปลี่ยนมือใช่ไหมฮะเปลี่ยนมือฉะนั้นเนี่ยเมื่อเปลี่ยนมือแล้วพอเจ้านายใหม่ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ ส่วนหนึ่งก็โทษเขาไม่ได้นะเขาอาจจะเป็นที่เรียกว่าพอมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้จักเรามากอะไรสิ่งที่ฝากฝังสิ่งที่ได้เกริ่นนำมาก่อนจากคนแนะนำเก่าๆเนี่ยเขาก็คนใหม่ไงฮะก็อาจจะไม่รู้จักคุณนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องบางเรื่องในเรื่องของความก้าวหน้าหรือความสำเร็จเนี่ยยังคงต้อง รอไปอีกนิดนึงนะครับหรือ บางทีมันอาจจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นได้มีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นได้เพียงแต่คุณไป คาดหวัง ในสิ่งเรื่องราวในอดีตกันอดีตที่เกิดขึ้นนะครับคือคุณอาจจะคาดหวังว่า เดือนนี้จะต้องขึ้นเป็นระดับนี้เดือนนี้จะต้องเป็นอีกระดับหนึ่งแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดมันอาจจะได้ตำแหน่งแต่เป็นตำแหน่งที่คุณไม่ได้ต้องการไม่ได้คาดหวังไว้ตอนแรกครับมันก็เลยมีความเสียอกเสียใจ นะฮะทีนี้เนี่ย ไพ่ใบที่3เกิดขึ้นนะครับมันมีไพ่7ดาบฮะไพ่7ดาบเนี่ย ผมอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในการเจรจาการติดต่อเรื่องการงานอะไรเนี่ยพยายามมอง ในหลายๆมิติ เพราะบางเรื่อง พูดต่อหน้าหรือพูดตอนเจรจาตกลงเนี่ยมันดูดีมากเลยครับมันดูแล้ว ทำให้เรารู้สึกว่ามันจะสำเร็จได้นะฮะ แต่เมื่อมีเจ็ดดาบเกิดขึ้นให้ระมัดระวังคนเข้ามาหลอกลวงคนพูดไม่จริงคนพูดความจริงไม่หมดนะครับ ระวังให้ดีๆนะฮะฉะนั้นเนี่ย จะแนะนำว่าหาก ชาวลัคนาราศีสิงห์เดือนมกราคมนี้เนี่ย คาดหวังเรื่องการงานแล้วมีคนมาติดต่อคุณว่าช่วยได้สนับสนุนได้ให้เงินหน่อยเลี้ยงหน่อยหรืออะไรก็ตามครับเพื่อให้ผลประโยชน์ตอบแทนซึ่งกันและกัน ระมัดระวังเรื่อง การหลอกลวงครับ ผมพูดเรื่องการเงินเผื่อเลยนะใครชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้เนี่ยถ้าถูกชักชวนลงทุน ถูกชักชวนร่วมหุ้นส่วนนะครับ ไม่ใช่ 100% ที่จะไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าจะให้เตือนไว้ว่าให้ดูให้ดีๆเพราะมีโอกาสที่คุณจะได้ข้อมูลไม่ครบแล้ว คนที่มาชักชวนคุณเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใครที่ไหนฮะมันจะเป็นคนที่เราไว้ใจครับมันจะเป็นคนที่เรามีความผูกพันมันจะเป็นคนที่เวลาเข้ามาพูดแล้วเราจะคล้อยตามได้ง่ายอาจจะเป็นคนที่มีสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะครับอาจจะพูดความจริงไม่ทั้งหมด นะดังนั้นเนี่ยให้รอบคอบให้มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการเปิดร้านการร่วมหุ้นส่วนครับอันนี้พิจารณามากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเหตุการณ์ถ้าเขาบอกว่า ขอยืมเงินร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจ มาอีกแบบหนึ่งมาขอรับการสนับสนุน อันนี้ผมฟันธงเลยว่าเดือนนี้นะครับอย่าเพิ่งให้การสนับสนุนใดๆนะฮะ ยกเว้นว่าคุณมั่นใจมากๆจริงๆนะแต่ไพ่มันไม่สวยงามเท่าไหร่สำหรับการลงทุนในเดือนนี้การร่วมหุ้นส่วนในเดือนนี้ถ้าทำครับถ้าทำอะไรที่ดีสำหรับคุณนะ ผมมองว่าถ้าคุณจะทำงานเสริมหรือทำธุรกิจทำงานทำอะไรก็ตามเนี่ยในเมื่อ มันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นครับ หากคุณคิดจะทำอะไรไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องป่าวประกาศเยอะนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหารายได้เสริมทำงานเสริมนะครับเช่นขายของออนไลน์ทำธุรกิจหลังเลิกงานก็ได้นะครับแต่มีคำแนะนำอย่างหนึ่งว่ายังไม่ต้องให้ใครรู้มากในช่วงเดือนนี้ทำเงียบๆไปก่อนนะฮะก็มีโอกาสที่จะมีรายได้ดีเพราะคุณมีไพ่สามเหรียญนะฮะ คือ เดือนนี้เนี่ยเรื่องงานเรื่องเงินน่ะ คุณระมัดระวังในเรื่องของการ ถูกหลอกถูกโกงนะครับไม่เป็นไปตามที่พูดไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะครับแต่รับรองว่าคุณมีเรื่องที่ต้องประสานงานแล้วก็หาเงินในลักษณะของการเป็นนายหน้าการเป็นตัวกลางชัดเจนนะครับ มันอยู่ที่ว่า แนวที่1จะโดนเขาหลอกหรือเปล่า แนวที่2คุณทำแต่ ไม่เปิดเผยให้ใครรู้เช่นคุณไปเป็นตัวกลางหรือเป็นนายหน้าในการ ทำธุรกิจขายสินค้านายหน้าที่ดินอะไรเนี่ยคุณก็ทำของคุณไปนะครับแต่อย่าเปิดเผยให้ใครรู้มากแม้กระทั่ง คนที่คุณไว้ใจมากๆนะฮะในช่วงนี้ทำไปก่อนครับเอาไว้ได้เงินมาได้ความสำเร็จมาค่อยบอกก็ได้นะอย่าเพิ่งไปป่าวประกาศอะไรเยอะเพราะว่ามันเหมือนมีคนคอยจ้องหาผลประโยชน์จากตัวคุณนะครับฉะนั้นเดือนมกราคมเนี่ยตั้งสติให้ดีๆนะครับแล้วก็ ถ้ามีคนมาชักชวนยืมเงินลงทุนยืมเงินไปทำอะไรเดือนนี้ผมให้คำแนะนำได้ว่าอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งลงทุนนะครับเพราะมีโอกาสที่จะ มันมีไพ่สามดาบมีโอกาสที่จะผิดหวังนะ มันจะดีมากถ้าคุณทำอะไรแล้วไม่เปิดเผยเงียบๆไว้ในเดือนนี้นะครับการเสี่ยงโชค เดือนนี้ยังไม่เด่นฮะแต่มันจะเด่นอย่างที่บอกครับเด่นตรงทำงานเสริม บางทีก็อาจจะมีคนติดต่องานเข้ามาย้ำนะครับถ้าติดต่องานเข้ามาต้องตกลงกันให้ชัดเจน ว่าสัญญาเป็นยังไงทำกี่ชั่วโมงทำวันไหนทำที่ไหน ต้องชัดเจนนะครับ ยังไงก็ตามนะครับผมก็หวังว่าชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะครับเรามาดูกันว่าไพ่สามเหลี่ยมตรงนี้ที่จะช่วยนำพาให้คุณมีรายได้หรือ สร้างโอกาสให้กับคุณเนี่ย มีชาวลัคนาราศีอะไรหรือเกิดวันอะไรนะครับ ใบที่1ครับใบที่2ครับ ใบที่3ครับ ใบที่1ฮะได้ไพ่ Cancer ครับชาวลัคนาราศีกรกฎหรือราศีกรกฎก็ได้ ใบที่2ครับชาวลัคนาราศีพิจิกหรือราศีพิจิกก็ได้นะครับ ใบที่3ครับชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับหรือราศีพฤษภก็ได้นะครับ3ลัคนาราศีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชาวสิงห์จะได้เกี่ยวข้องด้วยในเดือนมกราคมนะครับก็หวังว่าจะเป็นการเกี่ยวข้อง ในเรื่องที่ดีในเรื่องที่หาเงินหาทองนะครับหวังว่าคงไม่โดนหลอกและผิดหวังนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับวันนี้madutarotสวัสดีครับ